ไก่แม่นี่ลูกกำลังโตนะครับ มีอยู่สี่ตัวนะครับ สีดำสอง สีน้ำตาลอีกสองนะครับ เอาไปแล้ว เอาเอาเอาซัดกันซะแล้วสองตัวพี่น้อง อืม ทะเลาะกันซะแล้วครับ ลูกกำลังโตนะครับ ถ้าเป็นคนก็เป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้วครับ แต่ว่าแม่ก็ยังดูอยู่ครับ ดูแลอยู่ หาเหยื่อหาอาหารให้อยู่ครับ สี่ตัวนะครับ ดำสองน้ำตาลสองครับ กำลังโตกำลังโต อีกหน่อยก็ ทิ้งแม่หรือแม่ทิ้งก็ไม่รู้นะครับ ก็หากินเองได้แล้ว